วันนี้มีสูตรลดฝ้าหน้าเนียนสวยจากทานาคามาฝากค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเจลว่านหางจระเข้หรือถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ใช้ว่านหางจระเข้สดได้ค่ะสำหรับว่านหางจระเข้ก็ช่วยเติมน้ำให้แก่ผิวให้ความชุ่มชื้นลดฝ้ากระและจุดด่างดำและยังช่วยปรับผิวลดความมันบนใบหน้าและส่วนผสมต่อไปเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะหรือจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกน้ำมันเบบี้ออยล์ก็ได้ค่ะในส่วนของน้ำมันจะมีวิตามินอีสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระมีส่วนช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ผิวทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านช่วยทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัย ผสมส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันดีก่อนนะคะสำหรับเจลว่านหางจระเข้และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราสามารถผสมไว้ใช้ได้ทุกวันเลยค่ะและยังผสมสมุนไพรอย่างอื่นลงไปอีกด้วยก็ได้และวันนี้เราจะผสมทานาคาค่ะทานาคาหรือแป้งพม่าเป็นสมุนไพรที่สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นผิวมันผิวแห้งหรือผิวผสม เนื่องจากทานาคาจะช่วยควบคุมความมันแต่ไม่ทำให้ผิวแห้งหรือผู้ที่ต้องออกแดดเป็นประจำก็สามารถทาทานาคาป้องกันแสงแดดได้ค่ะ ประโยชน์ของทานาคาก็จะช่วยบำรุงผิวพรรณเนื่องจากในทานาคามีสารต้านอนุมูลอิสระสามารถช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินป้องกันการเกิดฝ้ากระและจุดด่างดำริ้วรอยและการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวและที่เห็นอยู่นี่ก็คือทานาคาที่อัดเป็นกระปุกและถ้าไม่ผสมก็สามารถทาเป็นแป้งได้นะคะผสมทานาคาลงไปประมาณหนึ่งช้อนโยเกิร์ต จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดีสำหรับรูปแบบของทานาคาตอนนี้ก็มีอยู่เยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผงทานาคาหรือแป้งทานาคาแบบนี้หรือจะเป็นโลชั่นเป็นขวดหรือครีมที่เป็นหลอดซึ่งเดี๋ยวนี้หาซื้อได้ไม่ยากแล้วค่ะและสำหรับแป้งทานาคาแบบนี้เราสามารถนำมาผสมได้หลายสูตรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่านมหรือน้ำผึ้งลักษณะของแป้งก็อัดแน่นมาแบบนี้เลยค่ะเหมาะกับการนำมาผสมไว้พอกหน้าและทานาคายังเป็นเคล็ดลับความงามของสาวพม่าไม่ว่าจะเป็นสาวเล็กสาวใหญ่ลูกเล็กเด็กแดงก็ปะแป้งสีเหลืองๆนี้กันทั่วประเทศไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสาวพม่าถึงมีหน้าที่เนียนสวยไร้สิวแบบนี้ สำหรับวิธีใช้เมื่อผสมเสร็จแล้วก็ทาบริเวณใบหน้าและลำคอทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วไปล้างออก หรือจะไม่ล้างออกก็ได้นะคะซึ่งทานาคาสามารถป้องกันแดดได้และถ้าใช้ไม่หมดก็เก็บใส่ในตู้เย็นไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะคะทำง่ายๆแบบนี้อย่าลืมลองไปทำดูค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ